สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นี่นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะมาเล่าก็ยังคงไม่พ้นเรื่องปราสาทต่างๆที่ทางเขมรเนี่ยพยายามจับจ้องอยากจะได้ครอบครองมาเป็นเจ้าของถึงขั้นขนาดทำ MV ขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเสียงเพลง MV นี้ให้ฟังได้เนื่องจากว่ามันไปติดลิขสิทธิ์นะครับมันเดี๋ยวมันคลิปมันจะแดงนะครับมันก็จะมีปัญหาต่อช่อง ก็คงจะเปิดให้แค่ดูภาพเฉยๆเอาละครับจำได้ไหมครับที่ผมเนี่ยเคยได้นำเสนอนะครับเรื่องราวของปราสาทตาเมืองธมอยู่ช่วงเวลาหนึ่งซึ่งที่จะเป็นช่วงเวลาไม่นานที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าหลังจากที่นายภูมิธรรมนะครับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยกลับไปอยู่ในจุดเดิมนะครับก็คือถอยกันคนละก้าวออกไปจากตรงนั้นก็เลยส่งผลทำให้นะครับคนเขมรเนี่ยนะครับเข้าใจว่านายภูมิธรรมสั่งให้ถอนทหารออกจากตาเมืองธม นะครับเขมรก็ดีใจยกใหญ่เลยนะครับยิงพลุจุดประทัดนะครับกินหมูกระทะ <laughs> อะไรฉลองชัยกันใหญ่เลยถึงขั้นไปจ้างนักร้องที่เป็นแรปเปอร์นะครับก็มาร้องเพลงเขาเรียกว่าเพลงลูกทุ่งของถ้าภาษาไทยเรียกว่าเพลงลูกทุ่งดีกว่า ก็จะเป็นร้องเป็นเพลงของเขมรกันนะครับล่าสุดวันนี้นะครับมิวสิกวิดีโอนั้นก็ปรากฏขึ้นบนโลกโซเชียลของมณฑลเขมรเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกเสียงกรี๊ดกราดฮือฮาเพลงช่างน่าเศร้าเหลือเกินอะไรประมาณนี้ ว่าเป็นการปลุกเร้าใจปลุกระดมให้คนเขมรเนี่ยนะครับได้ออกมาเหิมเกริมมากขึ้นโดยผ่านสื่อ MV ของนักร้องของคนเขมรนะครับแต่ก็มันคงไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นเพราะว่า MV มันไม่ได้ทำให้อะไรฮะทำให้การรบกันจริงๆมันจะชนะกันที่ MV จะชี้ขาดกันที่ว่าใครแม่งผลิต MV ใครได้เก่งกว่ากันเนียนกว่ากันไม่ใช่ แต่ปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับปัญหามันอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่ นายภูมิธรรมไปพูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยคือจะผิดจะถูกพี่น้องไปว่ากันเองนะฮะ นะครับไปว่ากันเองแต่ว่านะครับผมกำลังจะบอกว่าหลังจากที่นายภูมิธรรมพูดไปแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดปรากฏการณ์อย่างเมื่อวานนี้ผมไลฟ์สดเนี่ยก็มี FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีก็ออกมาบอกว่าป๋า มันแอบส่องทหารเราอยู่นะครับป๋าลองไปดูสิมันแอบส่องอยู่จริงๆผมก็เลยไปได้คลิปนี้มานะครับจากทางเพจกรุงเทพวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพจกรุงเทพวันนี้ด้วยนะครับที่ผมขออนุญาตยืมคลิปนี้มาใช้นะฮะก็ปรากฏว่าไปเห็นจริงๆครับมันใช้กล้องส่องนะครับเป็นกล้องที่แล้วผมก็คิดว่ามันเอาโดรนเนี่ยบินไปส่อง เสร็จทีนี้พอมาดูนะครับเนื้อหารายละเอียดก็ปรากฏว่ามันส่องเราตั้งแต่อะไรฮะที่เขาเรียกว่าปราสาทพระวิหารนะมันส่องเรานะครับก็ดูความเคลื่อนไหวของทหารของเราว่า ไอเรื่องดูความเคลื่อนไหวเนี่ยผมไม่ได้กังวลแล้วครับเพราะว่ามันไกลซะขนาดนั้นนะมันคงดูไม่รู้เรื่อง นะครับแต่ผมเอ๊ะอยู่อย่างเดียวว่าโอ้โหนี่มึงเอากล้องรุ่นนี้เนี่ยกล้องรุ่นคุณปู่ลายคามเนี่ยมาส่องดูแล้วมันยังเห็นนะวันนั้นใช้กล้องระดับสงครามโลก เขมรถือว่าใช้อาวุธที่น่ากลัวที่สุดในการส่องจับดูความเคลื่อนไหวของทหารไทยคือใช้กล้องส่องทางไกลในยุคสงครามโลกมาส่องเรา ซึ่งทั้งที่ประเทศอื่นๆผมไม่ได้ว่านะ ประเทศสปป.ลาวเนี่ย เขาใช้โดรนบินเราก็ใช้โดรนแต่เราเหนือกว่าโดรนตรงที่เรามีอะไรครับเรามีดาวเทียมทหาร เรามีการใช้ดาวเทียมสอดส่องดูแลพื้นที่ นะครับเวียดนามเขาก็มีดาวเทียมเราก็มีดาวเทียมจีนก็มีดาวเทียมยกเว้นเขมรเท่านั้นนะฮะที่ดาวแต่ไม่เทียม เป็นดาวโง่แท้ๆเลยใช้กล้องส่องทางไกลในยุคสงครามโลกที่เป็นกล้องสองตา นะครับคือลักษณะกล้องอย่างที่เห็นนี่นะครับก็คือเหมือนกับกล้องเรือดำน้ำแต่มันสั้นๆนะครับแล้วไม่รู้เลนส์ทุกวันนี้มันปัดฝุ่นออกกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับหรือมันดูไปพร้อมๆกับฝุ่นเลยก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็มีการสอดส่องขึ้นไว้แล้วหลังจากนั้นมานะครับก็พอได้เห็นแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมาก็เริ่มที่มีทหารเริ่มจะขุดหลุมเพาะขุดบังเกอร์ขุดทำเพื่อสร้างบังเกอร์เพื่อหลบลูกระเบิดเพื่อหลบอะไรพวกนี้จนกระทั่งล่าสุดนะครับนะเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทหารเขมรได้มีการวางแผนเชิงกลยุทธ์ในการที่จะเข้าตีนะครับทางประเทศไทยนะครับโดยการใช้นะครับวิธีการจัดการการสอนการชี้แจงแผนปฏิบัติการ นะครับมันไม่ใช่เป็นแผนปฏิบัติการในยุคสงครามโลกนะฮะที่เขาเอาแผ่นดินเอาพื้นดินมาตีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ไปทำรูปภูเขาบ้างอะไรบ้างปักธงตรงนั้นตรงนี้บ้าง ไอ้วิธีการนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยรัฐฉินแล้ว รัฐฉิน ก่อนที่จะทำศึกเขาก็ทำแบบนี้อย่างที่เราเห็นในคลิปนี้เลยครับ ทำศึกทำแบบนี้ จินซีฮ่องเต้ กับเหล่าเสนาบดีรวมถึงแม่ทัพนายกองก็มายืนดูล้อมๆกันแบบนี้เลยฮะ มาชี้เป้าว่าเราจะเดินทัพไปทางไหนจะแบ่งทัพออกขี่สายจะต้องทำยังไง วันนี้เขมรคงจะเห็นว่าคงจะไปดูหนังเจาะเวลาหาจินซีมาแล้วครับก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้การที่จะมาอธิบายแผนที่ไปชี้เป้าอยู่ข้างหลังเนี่ยต้องตีตรงนี้ต้องเขานี้ มันสู้มาดูตรงพื้นไม่ได้ของจริงดูดีกว่าเข้าใจง่าย จากนั้นมาเขาก็มีการชี้แจงแบ่งหน้าที่กันไปทำมีการตะโกนเบ่งเสียงตะเบงเสียงคือดูแล้วเหมือนจริงจัง
ទឹកសាច់
นะครับแต่เขาคิดได้แค่นั้นไงเขาไม่ได้คิดถึงอนาคตที่เขาจะต้อง
4 ម៉ែត្រ គុណនឹង4 ម៉ែត្រ ដែល មាន អាស៊ីចាប់ពី 14 ដល់14
มาบู๊อยู่กับเรา นะครับว่าเขาจะต้องเจออะไรกับเราบ้าง
ខាអូនទេ ចាប់
เท่าที่ทราบกองทัพไทยยังไม่ได้เปิด หลักฐานยังไม่ได้เปิดเผยอาวุธที่จะนำมาใช้กับเขมรเนี่ยเขาปิดเงียบเลยนะฮะ เท่าที่ทราบมาเขาปิดเงียบเลยแม้กระทั่งพี่วาสนานานุ่วมเองเนี่ยที่เป็นนายเป็นนักข่าวสายทหารอาวุโสคนเนี่ย เขาเองก็ยังพูดเลยว่าเขาเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารเนี่ยนะ เขารู้ข่าวแว่วๆมาว่ามันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมากแต่ว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะว่ามันเป็นความลับชั้นลับมากนะครับลับที่สุดอะนะฮะประมาณนี้ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าหลังจากเกิดเหตุเรื่องราวการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ขอเชิญพี่น้องชาวไทยร่วมใจกันมานับศพทหารเขมรด้วย เราก็คงไม่มีเวลามานั่งทำคลิปแบบนี้แล้วล่ะเราคงจะต้องนั่งเสพข่าวและดูข่าวว่าทหารเขมรตายไปกี่ร้อยคน อันนี้ผมก็อยากจะรบกวนทุกคนต้องสละเวลากันนิดนึงนะมาช่วยกันดูศพทหารเขมรด้วยมาช่วยกันนับหน่อยเพราะในยุคปราสาทตาควายนั้น เรื่องอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีก็ยังไม่ล้ำสมัยยังไม่รวดเร็วเหมือนขณะนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุตินะสมมุติเล่นๆนะ สมมุติว่าแม่งยิงกันจริงๆอะไรกันจริงๆเนี่ยนะผมอาจจะลาพักผ่อนนะอาจจะชวนพี่หลวงช่องพี่หลวงมาไกล บอกพี่หลวงเราลากันไปกันแนวหน้ากันไหมไปถ่ายทำไปถ่ายทอดสดกันดีไหมแต่กลัวอย่างเดียวกลัวสัญญาณมันจะไม่ชัดนะฮะกลัวเท่านั้นเองก็คงจะถ้าเกิดจะไปทำกันก็แค่อัดแค่วิดีโออัดได้แค่วิดีโอเท่านั้นนะครับแล้วก็กลับมาคงมาตัดต่อให้ดูกัน อะไรประมาณนั้นแต่ก็ขอให้คนไทยอุ่นใจได้นะครับว่า ผมได้ฟังจากสิ่งที่พี่วัฒนานานุ่วมนักข่าวอาวุโสสายทหารพูดแล้วเราก็มีความสบายใจว่าเรายังมีอาวุธอีกหลายชนิดด้วยกันที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาในช่วงเวลานี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งความพร้อมในกองทัพนะครับความพร้อมตอนนี้เราพร้อมเกือบจะ 100% แล้วนะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เขมรเขา mark เอาไว้นะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับจงทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด ฟังเสียงของประชาชน นะครับอย่าไปฟังเสียงของนักการเมืองมันมากนักไอ้พวกนี้นะครับฟังแล้วไปก็เหมือนกับไปไม่มีประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะครับดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย นะครับในส่วนของผู้ที่ต้องการสนับสนุนก็ตามที่ขึ้นปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนกับขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับ